สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะเช้าบ่าย วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันอาทิตย์นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็เป็นการ เจาะเด่นวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ก็ให้รอพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะเผื่อชอบ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่สามสิบก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่สามสิบใจให้เด่นสี่และหนึ่ง มาสาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้าค่ะทุกคนเด่นมาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุด รอบบ่ายใจให้ศูนย์และสี่หลุดนะคะมาสี่ หนึ่ง สอง แปด หนึ่งพี่น้องเบิ้ง มาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันของรอบเช้าหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาเลขสองนะคะเลขเจ็ดหลุด เอาถือว่ามาอยู่นะคะทุกคนแต่มารอบเช้ารอบบ่ายหลุด นะคะ ไปต่อลุ้นต่อวันที่หนึ่งนะคะทุกท่านขาสำหรับวันที่หนึ่ง จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคนวันนี้ใจได้เด่นอยู่ที่ศูนย์และห้านะคะ เอฟ ซี ขา เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะศูนย์นะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าค่ะ ห้านะคะ ห้า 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 หนึ่ง ห้า หก ห้า สาม ห้า แปด ห้า เก้าค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ ห้าและหนึ่งนะคะทุกท่านมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะห้า ศูนย์ ห้า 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 หก ห้า สี่ ห้า สอง ห้า แปดค่ะ หนึ่งนะคะหนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 หก หนึ่ง สี่ หนึ่งแปดค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดู คู่ตัวเด่นค่ะศูนย์ ห้า ห้า หนึ่งวันนี้เลขห้าเบิ้ลนะคะ เอฟ ซี ค่ะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลห้าห้า เอฟ ซี ก็สามารถตามได้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์เป็นตัวเดียวกับเมื่อวานนี้ที่มานะคะทุกคนก็แล้วแต่ความมักความชอบด้วยพี่น้อง คู่ตัวเด่นนะคะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า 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 หนึ่ง ห้ากับหนึ่งรอบบ่ายก็ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์นะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลข เลขเด่นประจำวันแล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่นะคะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งและหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และห้าเด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหกเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์นะคะทุกคน ติดคู่ตัวเด่นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้าค่ะห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก หก ห้าติดคู่ตัวเด่นห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้ากับหนึ่งรอบบ่ายและหนึ่งกับหกเป็นห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หก หก ห้านะคะติดคู่ตัวเด่นห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าค่ะ หนึ่งค่ะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หกนะคะหนึ่ง หก หก หนึ่งแล้วค่ะ ติด เลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้เหมือนเดิมนะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะทุกท่านค่ะสถิติมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันอาทิตย์ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ